มาครับเพื่อนๆ สวัสดีวันหยุด เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปซูเปอร์มาร์เก็ตข้างๆบ้านแม่ ก็จะเอาถุงลดลดโลกร้อน อ่า อันนี้แหละที่ซื้อ กาแฟแล้วก็แถมมาให้ หนามากนะ ลายก็สวยด้วย เลขสิบเอ็ดนี้ไม่ใช่ชั้นนะ มันเป็นเบอร์ตึก <laughs> เดี๋ยวจะเข้าใจผิด นี่ก็เป็นบรรยากาศ ประมาณบ่ายหนึ่ง ฝนตกอะ่ะ ไม่รู้ตกนานหรือยัง ตื่นสายเมื่อคืนนอนดึก <laughs> เดินออกมาทางหลังบ้านนะ จริงๆแล้วข้างลิฟต์นั้นหน้าบ้าน หน้าอพาร์ตเมนต์ อันนี้หลังบ้าน นู่นซุปเปอร์มาร์เก็ต COOP อยู่นู่น ฝนตกเพื่อนๆ ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ เพราะว่ามันยังเป็นฤดูร้อนอยู่ เงียบเหงามาก นี่วันหยุดยิ่งเงียบเหงาเข้าไปใหญ่ <laughs> วันธรรมดามันก็เงียบเหงาแล้วนะ วันหยุดถ้าคนไม่ออกไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือที่ไหนก็พักผ่อนนอนอยู่บ้าน ถึงแล้ว COOP ซุปเปอร์มาร์เก็ต COOP ก็ จันทร์ถึงเสาร์ ก็เปิด แปดโมงถึงสองทุ่ม วันอาทิตย์ก็สิบโมงถึงสองทุ่ม ไปต่อ ตรงนี้มันจะออกมาชานๆเมืองหน่อยนะเพื่อนๆมัน มันก็มีห้างใกล้ๆแต่ว่าเขาปิดเร็วปิดห้าทุ่ม แต่จริงๆวันธรรมดาหกโมงก็ปิดละ ลองเข้าไปดูว่ามีอะไรบ้าง เข้ามาก็จะเจอ ไข่โหลเด็ก <laughs> อันนี้บ็อกซ์ ถาดย่างปิ้งย่าง ของเล่น โคลา อันนี้เป็นที่ขายกระป๋องนะเพื่อนๆ นี่หยิบตะกร้าก่อนเลย แคชเชียร์ขนาดนี้ มีแคชเชียร์เดียวเอง จะมาซื้อกับข้าวอ่ะบ้านแม่ไม่มีอะไรกินเลย <laughs> เข้ามาก็เจอโซนผลไม้กับผักก่อน มาม่าไหม ทาโก้ พาสต้า ซอส มะเขือเทศ ไม่รู้จะทำอะไรกินดี สงสัยจะได้ซื้ออาหารสำเร็จ ไปอุ่นกินแน่เลย <laughs> นี่ อาหารไทยสำเร็จ เจ็ดสิบโคน สตาร์บัคกาแฟกินไปแล้วเมื่อวาน อันนี้ช็อกโกแลต อันนี้ก็จะมาโซนอาหารแช่แข็งแล้วเพื่อนๆ มีผักแช่แข็งด้วยนะ ลูกชิ้นฝรั่ง พิซซ่า มินิพิซซ่า มีไก่แล้วอยากกินไก่อบ นี่พาสต้า อาหารแช่แข็ง ไอศครีม ตรงนู้นจะเป็นพวกนมเนย อันนี้ก็น้ำผลไม้ อันนี้ก็จะเป็นพวก หมูแผ่นกินกับขนมปัง มีครีมมีอะไรอย่างนี้ ไส้กรอก ไส้กรอกน้ำหมูสามชั้น โอ้โห น่ากินมาก ซื้อกับข้าวอะไรไปทำกินดีเพื่อนๆ อันนั้นเคบับ <laughs> แบบสำเร็จแค่อุ่นเอา อันนี้หมูเนี่ยทำหมูแดง สันใน นี่มีบาร์บีคิวด้วย ห้าสิบเก้า เอาไหมสักอัน มันสำเร็จแล้วแค่ไปอุ่นเอาเฉยๆอะ แต่ขี้เกียจไปล้างตู้อบให้แม่น่ะ กลัวมัน เลอะ เอาสักอันไหม วู้ น่ากิน จัดไป หรือจะเอาไก่ไปทำอะไรกินดี เนี่ยบริษัทที่ผมทำเนี่ย เนี่ย <laughs> อันนี้ไม่ใช่ แต่ไก่ตัวใช่ ดูมะนาวขวดเพื่อนๆ มะนาวขวด อันนี้แบรนด์เขาเองนะ COOP เอ็กซ์ตร้านะ นี่ก็มะนาวขวด ขวดพลาสติกนะ อันนี้เป็นขวดแก้ว รสชาติก็โอเคนะ อันนี้ก็จะเป็นพวก น้ำ เขาเรียกว่าอะไร น้ำมันที่เขาใส่สลัดอ่ะ เนี่ยพวกพริกไทย พวกมาซาล่าอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย ไปต่อ ผมได้บาร์บีคิวมาแล้ว แค่หุงข้าวก็กินได้แล้วเนี่ย น้ำส้ม น้ำผลไม้ นี่น้ำส้มอยู่นี่ มีน้ำแตงโมมาใหม่ น้ำส้มคั้น ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เขาก็จะเขียนร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่อันนี้น่าจะไม่ใช่ เพราะว่ารา ราคามันถูกด้วย นี่ครับมินิพิซซ่า แก้ขัดได้ แช่แข็งนะ เอาไปอุ่น สามสี่ นาทีก็กินได้ละ เขาก็จะแบ่งเป็นล็อกๆสวยนะ นี่มันฝรั่ง เนี่ยไก่ผมอยากได้ อันนี้ก็เป็น ที่ทำงานผมเอง <laughs> นี่ไงแบรนด์ ครุนโฟเกน นี่ก็เป็นไก่หั่นชิ้นเล็กๆ เอาไปทำสลัด อันนี้แช่แข็งนะเพื่อนๆ เนี่ยตรงนี้แช่แข็งหมดเลยที่เป็นตู้ยาวๆเนี่ย แช่แข็งทั้งนั้นเลย เนี่ยผมอยากเอาไก่ไปอบ ถุงใหญ่มาก ถูกด้วย ห้าสิบหกโคน ได้ประมาณ ผมลองนับดูแล้วน่าจะประมาณ หกเจ็ดชิ้นน่ะ ถือว่าถูกนะ แต่ตู้เย็น ตู้เย็นบ้านแม่เล็กมาก <laughs> ไม่มีที่แช่ ซื้อไปก็แช่ไม่ได้เต็มตู้เย็น กว่าจะละลายอีก กว่าจะได้กิน นี่โซนของเนยเพื่อนๆ เนยแข็ง อันนี้เป็นชีส นี่เนยเค็ม เนยเค็ม ลองกินละเค็มจริงๆ นี่ เนย อู้ ใหญ่มาก ร้านนี้เขาจะขายไข่เป็นแพ็คเล็กๆ ไม่ใหญ่ นี่ครับเพื่อนๆผักแช่แข็ง ข้าวโพดแช่แข็งก็มี ตู้เย็นพวกนี้แช่แข็งหมดเลย เป็นอาหารแช่แข็ง อันนี้เป็นพวกโยเกิร์ต นมสด อันนี้ครับ นมสด คนที่นี่กินนมสดแทนน้ำนะ แทบจะทุกบ้านอ่ะ ขายดีมาก หมดไวมาก นี่ก็โยเกิร์ต กาแฟ กาแฟฝรั่ง อันนี้อัดมาอย่างดีเลย เป็นแท่งสี่เหลี่ยม พอแกะออกมาเป็นผง <laughs> เป็นกาแฟฝรั่ง ขมมาก โซนกาแฟหลายยี่ห้อมาก อันนี้ก็จะเป็นอาหารเช้าคอมแพค ตรงนู้นก็อาหารเช้า พวกธัญพืช ธัญพืช ไปต่อ เขาแบ่งเป็นล็อกๆ นี่ก็อีกล็อกหนึ่ง อันนี้ โปเตโต้ นี่ก็อีกล็อกหนึ่ง อันนี้ก็อีกล็อกหนึ่ง อันนี้น้ำชามาใหม่มั้งเนี่ย น่าลองนะ ไอที สิบโคนเองอะ ลองไหม มาใหม่สอง สองรสชาติ ผมว่าผมซื้อไปก็ดื่มไม่หมด เพราะว่า <laughs> มาบ้านแม่แม่ก็ไม่กินอ่ะ มันกล่องใหญ่มากอะเพื่อนๆ ดูดิ นี่ ใหญ่ไหม หนาเยอะด้วย มันซื้อไปก็กินไม่หมดอะแม่เขาก็ไม่กินอ่ะ ไม่เอาแล้วกัน เอาไว้โอกาสหน้าค่อยลอง อันนี้เฉพาะถั่ว กิโลละร้อยหกสิบเก้าแพงมาก ไม่กล้าซื้อเลย <laughs> อันนี้ก็ถั่ว แพ็คใส่ถุง แพ็กเกจสวยนะ ผมชอบแพ็กเกจที่มันเป็นแบบนี้ครับ แบบ ลายถุงธรรมดาธรรมดา เออ แล้วก็มีรูปการ์ตูนอย่างเงี้ย ผมชอบ สวยดี ผมว่ามันคลาสสิก สวยกว่าไอ้พวกซองแพ็กเกจเงาเงา มันๆเนี่ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย มันไม่น่ากินอ่ะ มันเชยแล้วผมว่า เนี่ยโซนน้ำอัดลม มีน้ำโซดาด้วย กำลังฮิต ฮิตมาก ฮิตมาหลายปีแล้วเนี่ย น้ำโซดา น้ำธรรมชาติโซดา แล้วก็มีรสชาติทั่วไป แบร์ แล้วก็อะไรเนี่ย อ่า สตรอเบอรี่ mango päron citron päron กับมะนาวผสมกัน นี่ครับเพื่อนๆ โซน ขนมที่ผมเคยรีวิวเมื่อครั้งก่อน นี่ เป็นตักแล้วก็ชั่งกิโล <laughs> เป็นตักแล้วก็ชั่งกิโล เห็ด ช็อกโกแลต โซนน้ำอัดลม อันนั้นเบียร์ ไม่แรง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถดื่มกับข้าวได้ มันเป็นเบียร์ สามจุดห้า ดื่มได้แต่ไม่เมาครับ มันมี สองจุดแปด ด้วยนะ คนที่นี่มักจะดื่ม กับข้าวอะ เวลาพักเที่ยงเวลาทำงาน เพราะมันไม่เมาไง แบบ เขาเรียกว่าอะไร พอกระใสอะ กระชุ่มกระชวยอะ ช็อกโกแลต ผมเอาแค่นี้แหละ เดี๋ยวค่อยมาซื้อใหม่ เอาบาร์บีคิวแค่อันเดียว นี่ก็โซนขนมแพ็คใส่ถุง ว้าว ก็มาถึงแคชเชียร์แล้วเพื่อนๆ ก็จะใช้บัตร พูดไทยได้ นี่ครับเพื่อนๆ ใช้บัตร
Många tittare.
Ja, den gamla, det är mycket.
Det gamla mycket.
tjugotusen personer men jag kastar. Det, jag lägger på, vad heter det? Musik.
Vi ser.
Ja, det, det är inte bra.
Jag måste börja igen.
<laughs> Ja, precis. เสร็จแล้ว <laughs> เขาคุย คนทำงานคุยด้วย แต่ไม่ถ่ายหน้าเขานะ เขาบอกสวัสดีครับ คนดำเป็นคนผิวดำ ก็ได้มาแค่นี้เพื่อนๆ จริง ๆ แล้วไม่ต้องใส่ถุงหรอก <laughs> จริง ๆ แล้วตั้งใจจะมาซื้อไก่ แต่มันไม่มีพวกสดไง ไก่สดมันไม่ค่อยมีเขามีแต่แช่แข็งอะเพื่อนๆ ก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผม